ก็สวัสดีค่ะ จากร้านต้นยางยนต์หรือ tjautomax นะคะ เคสที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นี้เป็น Toyota Revo Z Edition นะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆค่ะ คุณลูกค้ามาจัดเป็นล้อลูกรักของเรานะ ตัวนี้เป็นล้อ Toyota แท้ขอบ สิบแปด นะ ถ้าให้พูดถึงรุ่นเขาเขาคือ Camry แต่นำมาใส่สวยงามตามที่เห็นในคลิปเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าตัวรถเป็นโทนสีเทากัน ซึ่งแมทกับล้อมากนี่เลยค่ะ ใส่ขึ้นมาเต็มซุ้มสวยงามและได้ล้อขอบ สิบแปด ล้อแท้มาตรฐาน Enkei ไปด้วยนะ ตรงรุ่นของ Toyota เขาเลยนะ Revo เนี่ยเขามีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเป็นตัวเตี้ยตัวสูงเนี่ยรูน็อตมันจะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นตัวเตี้ยจะอย่างที่เห็นเลยค่ะ สเปครูน็อตอยู่ที่ ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม ซึ่งสามารถนำล้อของ Camry หรือเอ่อรุ่นอื่นๆของเขาเนี่ยมาใส่ด้วยกันได้ค่ะ พี่วินบังน้องๆเต็มจอเลยนะ ก็สิ่งที่พี่วินทำอยู่คือตรวจเช็คลมยางอีกหนึ่งรอบก่อนปล่อยคุณลูกค้าออกจากร้านนะคะ เอาอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนออก Toyota Revo ตัวนี้นะ ห้ารูร้อยสิบสี่ ต้องการอัปเกรดล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด สภาพสวยๆ จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยอย่างนี้นะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อย่างที่เห็นเลยว่าสวยงามจริงๆนะ ต้องยอมรับเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปเลยนะคะ ร้านเราอยู่แถวพระรามสองบางขุนเทียน เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ตามที่เห็นในคลิปเลยค่ะ ต้องยอมรับว่าสวยงามจริงๆนะ แอบชมเยอะเลย นี่ค่ะ ก็ถ้าสนใจเป็นรูปแบบนี้จะใส่ Camry Alphard Innova หรือ Revo Vigo ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นลายที่สวยจริงๆ ต้องยอมรับไปใส่กับรถตัวไหนก็สวยงามนะ แถมราคาไม่แพงเกินไปด้วยค่ะ ก็ถ้าสะดวกโทรเข้ามาก็โทรเข้ามาสอบถามเราได้นะ แต่ถ้าไม่สะดวกยังไง แอดไลน์เข้ามาคุยกันค่ะ ส่งรูปภาพล้อรูปภาพยางบางครั้งเราส่งรีวิวให้ดูด้วยนะ เพราะเรามีรีวิวเก่าๆเก็บไว้บน YouTube ทั้งหมด คุณลูกค้าก็จะพอจะเห็นต้นแบบคร่าวๆนะ ถ้าสนใจยังไงโทรมาคุยกันค่ะ วันนี้โบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ